ครั้งแรกกับการทานโอมากาเสะของน้อง Poppy และน้องเฮนรี่ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน W Omakase ร้านอาหารญี่ปุ่นสุดหรูเรียบทางด่วน
อ่าสวัสดีนะครับผมคุณลูกค้าทุกท่านอยู่กับผมเชฟบอลนะผมดูแลคอร์สซาบินะครับอ่าคอร์สนี้จะได้ทั้งหมด สิบเก้า คอร์สนะครับผมตัวนี้เราจะรวมซุปขนมหวาน complimentary นะครับ ตัวนี้จะเป็นยูสุ rose โซดานะครับผมตัวนี้
เดี๋ยวให้ควันให้ควันหมดก่อนนะ
ครับ โอเคนะครับผมใน
อ๋อ
appetizer นี้ ส่วนน้ำที่ใส่ควันไปนั้นดื่มไม่ได้นะครับโอเคนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำดื่มนะครับผมตัวนี้เป็นตับห่านจากฝรั่งเศสนะครับผมเสิร์ฟคู่กับขนมปัง brioche นะครับผมก้อนกลมๆตัวนี้นะครับต่อมาอีกจะเป็นอังกิโมะมูสตับปลาอังโกะนะครับผมตัวนี้จะเสิร์ฟคู่กับขนมปังบัฟเฟิลนะครับผมตัวที่มีกลีบกุหลาบ on top ด้านบนนะครับผมทานตามที่เชฟแนะนำได้เลยนะครับผม
เฮนรี่ดูเฮนรี่ดู
ตัวนี้สำหรับทำ bubble โดยเฉพาะนะครับ
เฮนรี่ดู bubble มาแล้ว
เจ็บ
เฮ้ยดูดู
โอเคครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าซูไวคานิซูโมโนะนะครับผมเป็นเนื้อปูหิมะนะครับ ตัวนี้เราเสิร์ฟคู่กับซอสซูโมโนะแล้วก็บอน
อืม
พี่ครับ
อิกุระนะผมแล้วราดด้วยซอสเป็นซอสคิโมะนะผมหรือว่าซอสตับของหอยนะครับตัวนี้ ซอสตับครับผมตับของหอยของ
อะไรของป๊าป๊าเนี่ย
ใช่
จะทำแบบนี้ จะทำแบบนี้ ตะเกียบหมู
บ๊ายบาย
อาหารทุกเมนูเชฟก็จะบรรจงทำหน้าตาออกมาสละสลวยน่าทานมากเลยค่ะ เนื้อปลาร้านนี้มีความสดใหม่ สีลายสวย น่าทานไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ
จะเป็นปลากินเมไดนะครับผมหรือว่าปลากระพงจักรพรรดินะครับ ตัวนี้เป็นปลาน้ำลึกอาศัยน้ำลึกประมาณ หกถึงแปดร้อย เมตรนะครับผมอ่า on top ด้านบนจะเป็นผิวส้มยูสุแล้วก็สุดาชิมะนาวญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้เชิญครับ
มาจิ
นั่งทานสักพัก Poppy รู้สึกหนาว พี่น่ารักมาก มีผ้าบริการคลุมไหล่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับผ้าคลุมไหล่นะคะ
สวยจังเลย
ช่วยให้หายหนาวได้เยอะเลยค่ะ
จบเลยโทรศัพท์อยู่แล้วเจ๊ น่ารักดี
ส่วนมาม่าก็เพลิดเพลินไปกับการทานทุกคำเลยค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
ล้างมือกินยังไงอ่ะ หนูสะอาดหรือยังล้างมือสะอาดหรือยัง เด้เด้ จะเพชรอีก ปังเทนดิ
คืนนี้หม่าม้ากับป๊าป๊าก็แอบชนสาเกกันเบาๆค่ะ
เอาอะไรก็เอา
และเมนูต่อไปเป็นเมนูไฮไลท์ของทางร้านค่ะ อย่ากระพริบตาดูกันเลยนะคะ
เฮ้ย
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะ
นิ่งๆครับผม
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ค่ะ
นิ่งๆนะ ดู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 พี่เขาจะทำอะไร
อ่าหนึ่งสองไปครับ
โอ้
ว้า
ย
ว
อยากได้ story สวยๆแนะนำให้เป็น slow motion นะครับผม
อ๋อ
ฮัลโหล จริงทุกคนทานหมดเลย
กระบับ
อร่อยไหมคะ Poppy
อร่อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอไปล้างมือ
ถึงตาหม่าม้ากับป๊าป๊าชน ง่ำ อร่อยมากเลยค่ะ
อ่า
เป็นไงครับ อร่อยไหม
ไม่มีเสียงเหรอ ป๊าป๊าช่วยหมวกหน่อยได้ไหม ป๊าป๊า
โอเคครับผมตัวนี้จะเป็นอุนิ honey toast นะครับผมตัวนี้เป็นอุนิสายพันธุ์บาปุ้นนะครับ ตัวนี้เราจะ pairing ด้านล่างเป็นยูสุโซดาสามารถดื่มได้นะครับผม ครับ
ป๊าป๊ากูกำลัง
เพลิดเพลิน story เลิศทุกเมนูเลยค่ะ และเมนูนี้คือเมนูเนื้อวากิว เอ ไฟ ลนไฟค่ะ ระดับความสุกที่เลือกไว้คือ well done ค่ะ ก่อนทานเราก็ต้องตีไข่แดงให้แตกนะคะ แล้วผสมกับน้ำซอสค่ะ
เมนูนี้คือวากิวเอไฟค่ะ เดี๋ยวมาจับไข่แดงกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตาจ้า
ยัมมี่
เนื้อจะเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปร้อนๆนะคะ
ขนมหม้อแกง
เมนูสุดท้ายคือขนมหม้อแกงกับไอไอติมค่ะ
โอเคค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แต่น่ากินจับ
อืมไอติม
อร่อยไหมคะ
สู้ตาย
ดูด้วยจ้ะ
เดี๋ยวเชฟขอตัวก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะผมขอบคุณครับ
อร่อยถูกใจขอบคุณมากค่ะ